ลุงนะ ลุงมันมาใกล้แล้วลุง
เออ ลุงเล่งมืออยู่เว้ย ไป
มันมาแล้วนั่นนะ
ไป
ไปเร็วลุงรีบซ้ำ
โอ้ย
ไฟติดแล้ว
โอ
ครับทุกคน
้
อยู่กับผมชัยใหญ่และลุงนายนะครับลุงนายก็ วันนี้เนี่ยจะเป็นคนถือกล้องให้ผมนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ย เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็จะกลับไปยังกระต๊อบของลุงนายนะทุกคนก็ ซึ่งน้องหมูและไอ้จ้อนเนี่ยอยู่ด้วยกันที่กระต๊อบนะ ลุงนายเนี่ยทิ้งไว้ให้อยู่ด้วยกันนะ ย้ำนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับพวกผมเนี่ยจะเดินทางกลับไปยังกระต๊อบกันนะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปแต่วันนี้เนี่ย เรามากับ พรานในด้วยนะครับ
เออ
เต็มโฉมเลยนะ ก็บอกไปเลยเลยนะไป ลง
ตามมาใช้
อืม
เร็วเว้ยใช้
ครับลุง ก็เมื่อตอนเย็นเนี่ย เมื่อตอนเย็นๆบ่ายๆเนี่ย ผมเนี่ยได้พาคุณลุงชัยเนี่ย ไปบุก ไม่ใช่ไปบุกนะไปสำรวจ บ้านร้างนะ ผมกับลุงชัยเนี่ยเจอจะจะสองตาเลยนะครับ ไอ ไอเจ้าสิ่งนั้นเนี่ย แต่เขาเนี่ยเป็น เขาเป็นผู้หญิงนะครับทุกคน
อือฮึ
อ่ะ
เออ ดูนะ กูละเป็นห่วงไอ้หมูจังเลยเว้ย
ทำไมลุงรู้สึก ไม่ดีเหรอ
เออ ลุงรู้สึกผิดปกติ ตั้งแต่เราออกมากันแล้ว
ใครไอ้จ้อนน่ะเหรอลุง
เออไอ้จ้อนนี่แหละ เดินอีกน้อยเดี๋ยวก็ถึงจะตอบแล้วใช่
ครับ
เราก็คงจะลงที่คุยกันนิดหน่อยนะเออ
ระวังตัวนะลุง
เฮ้ย เอ็งไม่ต้องกลัว
ผมรู้สึก
วันนี้ลุงเอาปืนมา
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ ระวังตามหน้า ใช้ น้ำด้วย เออ
ขยันเดินหน่อยนะเดี๋ยวก็ถึง
ใช่ไหม
ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่ครับลุงได้อยู่
เองจะนั่งพักก่อนนะ แต่ลุงเนี่ย จะเป็นห่วงไอ้หมู
ก็ลุงในอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกคน ลุงในแกก็เลย รีบกลับมานะ เที่ยงคืนไปก็กลับรีบเข้าป่ากลับมาเลยนะทุกคน
ถึงแล้วเว้ยไอ้ชายเอ้ย
ถึง
ทำไมบ้านมันมืดมืดวะ จอน ไอ้หมู
จอน หมู
ไอ้จอนเอ้ย ไอ้จอน
จอนอยู่ไหนวะ
ไอ้หมู
อุ้ยบ้านแม่งถล่มกว่าเดิมอีกทุก
หลานเอ้ย
โอ้โหเหมือน เอ้าไอ้จอนเอาน้องหมูไปไหนแล้วอ่ะ
กูว่าแล้ว มันมีทีท่าแปลกๆตั้งแต่กูจะออกแล้วไง ไอ้จอนเอ้ย มึง เลี้ยงไม่เชื่องใช่ไหม
โอ้ยแล้วมันไปถึงไหนแล้วเนี่ย
มึง เอาลูกกูไป แล้วยังพังบ้านกูอีก
โอ้โหเหมือน
มึงนี่ มีท่าที เล่ห์เหลี่ยมจริงๆนะมึง
เหมือนมีการกระชากกันนะบ้านนี่ถล่มเลย ดูเลยทุกคน
เออ รอกูเจอมึงก่อนแล้ว
โอ้โหบ้านลุงนาย ลุงนายเดือดใหญ่แล้วนะ
เอ้ย ไม่ได้แล้ว กูว่ายังไงยังไง ก็ต้องตามหามันให้เจอ ไอ้จอน มึง ไอ้นี่ กูอุตส่าห์ให้ข้าวให้ปลา เลี้ยงดูมันอย่างดี แต่มันกลับทำกับกูอย่างนี้ กูละเลือดขึ้นหน้าจริงๆเลย
ไปลุงตอนนี้ ตอนนี้ผมว่าเนี่ยรีบไปหามันก่อนดีกว่า
มันก็ยังคงไปได้ไม่ไกลหรอกวะ
ใช่ลุงมันไปได้ไม่ไกลหรอก
ไอ้นี่ เลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ
ลุงในเดือดใหญ่แล้วนะครับ
กูก็นึกว่า จะรักดี แต่ที่ไหนได้ มึง
โหแล้วทั้งคืนนี้เราจะหามันเจอไหมเนี่ย
ยังไงยังไง ลุงก็จะหามันให้เจอ
โหนี่เป็น ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ไปเจอมันไหมเนี่ยลุง โหแล้วไอ้จ้อนมันทำได้ลงคอนะ
ไอ้จอนเอ้ยไอ้จอน
โคตรหยาบเลย
มึง รอกูเจอตัวก่อนเถอะ กูจะยิงให้หัวแตกเลย
ต้องยิงนะลุง
พูดเรื่องนี้ขึ้นหน้า กูอุตส่าห์ให้ข้าวให้ปลา แต่มึงกลับมาทำกับกูอย่างนี้ กูฝากไอ้หมู ไว้ แค่แป๊บเดียว เนี่ยเว้ยใคร
โอ้โหไอ้จ้อนนะไอ้จ้อนทำได้ลงคอ ผมว่าลุงในเนี่ยโคตรโกรธเลยนะ
ลุง กูจะเป็นห่วงไอ้หมูมันจริงๆเลย มันจะเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ลุงในเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวมึงคอยดูกูไว้นะ ไอ้ชัย
นี่ลุงในกำลังตำเป็นปืนนะ มืดตื่นเลยนะครับทุกคน
ไปได้แล้วไอ้ชัย
ไปเร็วลุงไป
ตามมึงมาใช่ ลงหลัง ลงไว้ ไม่รู้ว่า ไอ้หาจอนเนี่ย แม่ง มันจะมาท่าทีไร
ผมก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ป่าโป่งนะครับตรงนี้ ทุกคน ป่าโป่งนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ข้างบนนะ นี่ใจเย็นครับลุง ไกลยังลุง ไกลยัง อยู่ไหนวะ
ลุง รู้สึกได้ ว่าผมมัน อยู่แถวนี้แหละ
ไกลยังลุง ไกลยัง อยู่ไหนวะ
ลุง รู้สึกได้ ว่าผมมัน อยู่แถวนี้แหละ เออ นี่เราก็เดินกันมาพักใหญ่แล้วนะ
เดินมาไกลอยู่นะ
ใช่ไหม
ยังไม่เจอตัวมันเลย
เฮ้ย แล้วเสียง แสงอะไรวะนั่นนะ
เฮ้ย
เห็นไหมใช่
เห็นเห็นเห็นเฮ้ยมันเคลื่อนที่แล้ว
นี่กูมาตามหาไอ้หมูกับไอ้จ้อนนี่แล้วกูมาเจอเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย ลุงระวังนะลุง
กูว่า มันน่าจะเป็นพวกผีโป่ง ใช่แป๊บนึง ไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราไม่ทำไรมัน มันก็จะไม่จู่โจมเรา
ใช่ไหมลุง
เออ แต่เราเนี่ย ไว้ใจมัน เต็มร้อยก็ไม่ได้
ทุกคนเห็นไฟสีแดงไหม
ต้องคอยระวังเอาไว้ อยู่ล้างลุมไว้ไอ้ชายเอ้ย
เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะลุง
เฮ้ย กูก็ชักจะหงุดหงิดแล้วนะเว้ย พอสักทีเถอะมึง
เฮ้ย มีเสียงนะ ตามเร็วลุง
นี่
ลุงมันมาใกล้แล้วลุง
ลุงเล่นมืออยู่เว้ย ใช่
มันมาแล้วนั่นนะ
นี่แหละมึง มึงเจอ ลูกปืนอาคมกูไปหน่อยละกัน
เอาเลยลุงเอาเลย เร็วลุงมันมาใกล้แล้ว มันเข้ามาใกล้แล้วลุง
เสร็จแล้วเว้ยเอาเลย รอแป๊บ
มันมาแล้วนะ เฮ้ยเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วลุง
เอ็งไม่ต้องกลัว ล็อกล้างลุงไว้ มึง มา วันนี้แหละ เดี๋ยวกูจะจัดการดูมึงเอง มันล้มไปแล้วไอ้ชายเอ้ย
เฮ้ยแสงสีแดงมันยังอยู่เลยลุงรีบซ้ำเร็ว มาลุงเดี๋ยวผมตามดินปืนให้ไหม
เอ็งน่าจะยังไม่เคย เดี๋ยวลุงตามน่าจะไวกว่า มึง ไม่ได้อยู่กันตัวเดียวซะด้วยสิ
เลยลุง เนี่ยรีบซ้ำไอ้ตัวนี้ก่อนตัวนี้มันล้มแล้ว
ไป
ไปเร็วลุงรีบซ้ำ ไฟติดแล้ว
กูว่าตายรอบนี้มึง
เจ็บหนักเจ็บหนัก มันเจ็บหนัก ระวังลุงข้างบนลุงอะบนหัว
เอางี้นะ
เหมือนจะมีกันสามสี่ตัวเลยนะ เฮ้ยเพื่อนมันมาลุงกลับมาก่อนลุง
มันไม่ได้อยู่กันตัวเดียวเลยไอ้ที่พวกเนี้ย อันตราย
โอ้โหเอ้ย
โอ้ มึงละเพลงจริงๆเลยวะ กูมาหาไอ้หมูแล้วกูมาเจออะไรแบบนี้นี่ไหม
พอลุงผมว่าไปก่อนดีกว่า เราน่าจะสู้มันไม่ได้หรอกตอนเนี้ยไป
กูขออีกนัดหนึ่งละกัน ใช่ ไปใช่
โดนไหมลุง
โดน
โดนก็ไปเร็ว ไปก่อนไปก่อนมันมีหลายตัวเกิน
ตามลุงมาไวไอ้ชายเอ้ย
ตอนนี้ผมต้อง พวกผมต้องเดินจากไปตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอานะครับทุกคน เพื่อนรับมาทางนี้เลยเพื่อน รับออกมาทางนี้เลย โอ้ คืนนี้เป็นคืนที่แย่มากๆเลยนะ ไอ้จ้อนก็ไม่เจอน้องหมูก็ไม่เจอนะ
กูก็ไม่รู้
แถมไปเจอผี โพรงอีกนะครับทุกคน แล้วไม่ได้อยู่แค่ตัวเดียวด้วย ไม่มีอะไรตามมานะครับ
เดี๋ยวลุง ตามรอยเลย รอบนี้
ลุงนั่งก่อนลุง ตอนนี้ลุงเนี่ยเหงื่อแตกเลยนะไม่เคยเจอลุงเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน
ลุงเนี่ย เป็นห่วงไอ้หมูไม่ไหวเลยวะ กับไอ้จอนคนหนึ่งนี่ไหม ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้ กับลุงได้
ลุงแกเคืองมากเลยนะ
เออ
โอ้ไอ้จอนเนี่ยมันแย่จริง
ยังไงก็ยังไงแล้ว เออ ยังไงก็ยังไงแล้ววะ ดูท่าแล้วเนี่ย เอ็งก็คงจะเหนื่อยหน่าดู
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวคืนเนี่ย เราหาที่พักกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งเนี่ย ค่อยไปตามหาไอ้หมูกับไอ้จอน เฮ้ย ไอ้จอนนี่แม่งเอ้ย เออ แล้วแม่งเอ้ยอยู่อีกฝั่งของประเทศนี่แม่ง พี่ดูด้วย ลุงก็ยังไม่เคยได้เล่าให้เองฟังเลย
ฝั่งนี้เหรอลุง
ไอ้เรื่องเนี้ย เฮ้ย แล้วอีกอย่างนี่นะ ฟังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ลุงจะบอกเองเลย ในสมัยหนึ่งเนี่ย พวกมันเนี่ย ฆ่ากันตาย เกลื่อนป่าพวกเนี่ย มีแต่ ลุ่มศพพวกมัน เฮ้ย
อืม
แล้วก็ เช่นที่เราเจอ อย่างเมื่อกี้ นี่ก็ ถ้าเราไม่มีปืนนี่นะ
ผมว่าคืนนี้เนี่ย
เราก็อาจจะโดนมันได้
ใช่ครับ
เออ
ผมว่าลุงตอนนี้เนี่ยผมว่าเราขึ้นไปนอนบนต้นไม้ต้นนี้ดีกว่าไปไปผูกเปลนอนเอาดีกว่า
เออ ลุงว่าก็ดีนะ ใช่
โอเคไปไปกันดีกว่า
อืมเออไป เออ
ครับลุง
แล้วก็ปืนลุงนี่นะ ลุงว่าลุงจะไม่เอากลับไปฟัง เอ้ยลุงว่าลุงจะไม่เอากลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ลุงจะเก็บไว้ ฟังประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละ
ครับ
เวลายามฉุกเฉิน ลุงผ่านมาแถวนี้ ลุงก็จะได้หยิบใช้ โดยกระทันหัน
ผมว่าต้นไม้ต้นนี้น่าจะปลอดภัยนะไปทุกลุงเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนกันดีกว่า
เออ